ຢູ່ໃນງານນີ້ຈະບໍ່ເຫັນຜູ້ຍິງເດ້ທຸກຄົນ ມີແຕ່ຜູ້ຊາຍ. ງານແບບນີ້ ງານຈ້ຳຜີນີ້ ຖ້າວ່າເປັນງານດອງນີ້ຈະມີຜູ້ຍິງເດ້.
ແບບວ່າເຂົາຈ້ຳຜີນີ້ ເຂົາແຕ່ງເຄື່ອງເຈັດໝົດ.
ໂອ້
ເຂົ້າຕົ້ມ ເຂົ້າຕົ້ມກໍເຈັດ ມາຫຍັງກໍເຈັດ.
ບ້ານເກີດເຈົ້ານະ?
ຢູ່ໜອງຄາຍພຸ້ນແຫຼ້ວ.
ຢູ່ໄທ. ໂອ້ ເຈົ້າມາເອົາເມຍຢູ່ນີ້? ຈັກປີແລ້ວ?
ໂອ້ຍ 10 ກວ່າປີແລ້ວ.
10 ກວ່າປີເລີຍ. ເຈົ້າເວົ້າໄດ້ບໍ່ພາສາຊົນເຜົ່າ?
ຮະ?
ເຈົ້າເວົ້າໄດ້ບໍ່ພາສາບຣູແຖວນີ້? ໃນການຈ້ຳຂອງເຂົານີ້ຈະແຕກຕ່າງກັນກັບເຮົາໄປຫຼາຍບ່ອນນະທຸກຄົນ. ເຂົາຈະຈ້ຳພ້ອມກັນຮອດສາມຄົນເລີຍ. ນີ້ ເຮົາສັງເກດ ທັກທາຍສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີ FC ທຸກທ່ານນະ ທີ່ກຳລັງຕິດຕາມຮັບຊົມ ບ່າວແກ້ວວິໄລເຂີຍຕາໂອ້ຍ. ກະວິດີໂອນີ້ກະພາທຸກຄົນມາຕາມຕິດວິຖີຊີວິດ ພາມາເບິ່ງຮີດຄອງປະເພນີຂອງຄົນຊົນເຜົ່າຕຣີຢູ່ບ້ານສະແລນນະທຸກຄົນ. ບ້ານສະແລນນີ້ກໍເປັນບ້ານໜຶ່ງທີ່ຂຶ້ນກັບຈຸດຊຸມລະໂກ ເມືອງເຊໂປນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ. ກັບບ້ານສະແລນນີ້ກໍມີຫຼາຍບ້ານ ແຕ່ວ່າບ້ານສະແລນນີ້ເປັນຄຸ້ມບ້ານສະແລນໃຕ້ນະທຸກຄົນ. ກະຊິພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງຮີດຄອງປະເພນີຂອງຄົນຊົນເຜົ່າ ທີ່ວ່າເຂົາເຮັດຮີດຈ້ຳຜີນະທຸກຄົນ. ບັນຍາກາດທາງຫຼັງຂ້ອຍນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ ເຫັນເຂົາເຮັດຮີດ ເພິ່ນຈ້ຳຜີ ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນເຮັດຮີດກ່ຽວກັບຕົວໃດນະ. ກະດຽວຊິພາທຸກຄົນໄປຕິດຕາມຮັບຊົມນຳກັນ. ເຮັດຫຍັງ? ຝົນຟ້າ ໄປໃສ? ຝົນຟ້າຈະໄປໃສ?
ນີ້ ເອົາໄປຕັດໄຮ່ນີ້.
ໂອ້ ໄປຖາງໄຮ່
ຍັງບໍ່ທັນແລ້ວ
ຍັງບໍ່ແລ້ວຢູ່.
ຍັງ.
ຄິດວ່າຢູ່ນຳເຂົານີ້ ເຂົາເຮັດງານນີ້ ບໍ່ໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ເອົາຢູ່ແລ້ວ ຄັນ
ຮະ?
ນີ້ເຮົາຄະລຳ ເຮົາ
ຄືຄະລຳ
ເຮົາຄະລຳແລ້ວ.
ໂອ້ ອັນນີ້ໝາກກາເຟເນາະ ອັນນີ້ນະ.
ເປັນຄົນໃຕ້
ກາເຟຫອມເນາະ ອັນນີ້ເນາະ.
ເອີ ເອີ
ໂອ້ ໂລເທົ່າໃດນີ້ຂາຍຢູ່ພີ້ນະ?
47
47,000.
ດຽວນີ້ລົງແຫຼະ.
ໂອ້
ດຽວນີ້ 42.
ມັນແຮງນະ ຂາຍຫຼື 47 ນະເນາະ. ຄັນຂາຍດິບເລີຍໄດ້ບໍ່? ເຂົາເອົາບໍ່ຂາຍແບບນີ້ນີ້?
ອ້າວ ກິ 15.
ໂອ້ ຂາຍແບບນີ້ 15.
ອັນນີ້ໄປ 15,000 ເດ້.
ເອີ 15,000 ກີບເນາະ.
ເອີ
ໂອ້ ປິດມາຂາຍເລີຍນີ້ ໄດ້ 15,000 ກີບເລີຍທຸກຄົນ. ຖ້າວ່າມັນແຫ້ງແລ້ວນີ້ ຂາຍໄດ້
ປີກາຍນີ້ 40
40 ປານນັ້ນພັນ 47,000.
ປີກາຍ 40 ປີນີ້
ໂອ້ ຫຼາຍ ບ້ານນີ້ມີແຕ່ສວນກາເຟນະທຸກຄົນນະ.
7,000.
ວ້າ ຊາວບ້ານເພິ່ນກຳລັງເຮັດອັນນັ້ນນະທຸກຄົນ. ໂອ້ ຄົນຫຼາຍເນາະ. ເຮັດຫຍັງ? ວ້າ ເບິ່ງ ມີຫຍັງປາດໆເນາະ ອັນນັ້ນນະ ພີ ນະທຸກຄົນ.
ແອດ ສຸກີມຫອມ
ໆ.
แล้วเลยเฮ็ดแต่เช้าพุ่นบ่นี่นะ
4 โมง
โอ้ แบบนี้ตัวนี้เขาเอิ้นติงโต้งประชาโต้ยว่าติงโต้งอันนี้ประชาเจ้าว่ามันยังอันนี้ ฮะ มุนเป็น <laughs> ภาษาโต้ยว่าติงโต้งตัวนี้นะทุกคนเอาไปหลายบ้านก็ จะแตกต่างกันนะภาษาภาคเว้า เฮ็ดไปได้นะเฮ็ดเมนูหยังกันนะเมนูลาบ บ่ โอ้ มันยังจะอยู่มอนี่นะ มันยังอยู่นี่นะเบิ่งได้บ่ เบิ่งได้เด้อ อ๋อ ต้ม แถวนี้นี่เมนูเขาในชุดลานนี่เขาเฮ็ดเป็น ต้มข้าวเปียกได้เนาะ ชุดลานนี่เฮ็ด อาหารเพื่อหลายคนนะทุกคนถ้าว่าเฮ็ด เป็นลาบเป็นแกงมันก็จะบ่พอต้มเฮ็ดต้มข้าวเปียก ต้มไม่ใช่ข้าวหลายๆ คือหลายๆ วิดีโอที่ค่อยถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งกันแหละ ตัวนี้ยังเฮ็ดได้ตัวนี้นะห่อตับ โอ้ แต่งใช้ผ้าจำได้นะเนาะ ตัวนั้นเนาะ ห้างบนในบ่อห้างบนเขาจากล้างนะได้ทุกคนเลย จากนั้นเขาก็ล้างเฮ็ดห้างนี่ เฮ็ดห้างอยู่นี่เขาก็ท่องน้ำล้างลงไปพุ่นอันนี้พิธีเป็น พิธีจำล้างเฮือนนะทุกคนนะ เขาเห็นห้างบนเขาจำอยู่นี่เอาหมอไปแล้วใส่กุกุยเป็นห้าง ต่อลงไปลุ่มพุ่นแล้วก็ทอกน้ำล้างไปเลยนะทุกคน ช่วยเขา <laughs> อันนี้เป็นข้าว อันนี้เป็นข้าวสารที่ว่าชาวบ้านเขามาช่วยเหลือกันนะทุกคน เวลามีเวียกมีงานเขาก็จะช่วยเข้า ช่วยเข้าช่วยเหล้าช่วยเงินที่ แถวนี้นะ บางคนก็ซื้อแต่เหล้ามาแล้วก็แล้วบางคนก็มีข้าวก็ช่วยเข้านำเพราะว่างานอยู่ในนี้ที่เขา ต้องได้ย่อข้าวนะทุกคนอาศัยกินแต่ข้าวเจ้าของเฮือนมันก็สิบ่พอ ก็ต้องได้ช่วยเข้านำ
ก็ได้được chú nằm chào kia.
โอ้หลายแต่เนาะตัวนั้นนะคักกันเลยพุ่นนะเล่นเช่นลายอยู่ทุกคนผู้ ทางนั้น <laughs> ตัวนั้นละตัวพามวล มียังอยู่หั่นน่ะกระบังให้ยังนั่นน่ะ
ลาม
กระบังลาม
ลามชีน
โอ้ โอลามชีน
ลามจีนเพื่อจะจำเพ ใช้ใกล้กัน
โอ้
เอานี่
จำให้ยังตัวนี้นะจำให้ยังนี่นะฮีดยังนี่นะ
ผีเข้า
ผีเข้า
โอ้
ผีเข้า
คือเขาเปียก
พิษผีเข้า
เอาผีเข้า
พิษอะไรเฮ็ดยังจากพิษนะ
อ้าวโอ้โห
โอ้ยขโมยกัน
บ่ได้เพชรก็จำผีจำ
เป็นเชฟเป็นโชว์เป็นเชฟเป็นโชว์
โอ้
โอ้เรื่อง
บ่สบายเจ็บโชว์ไปมุกไปหม้อบังแล้วมันออกนั่นนะบ่
บ่มันบอกดอกแต่ว่า ภาพเพณีได้หีดคองนี่
ไปน้ำอาจารย์น้ำหมอกโอ้ นี่นั้น
หีดคองของเทิงนั่น เป็นเจ็บเป็นโชว์เป็นจำ มันบอกมันมาบอกดอก
คือมาบอกแบบหมอบอกหมออย่างนะว่าเป็นน้ำมันนั่นอันนี้เลยประจำตามหมอบอกแม่นบ่หมอบอกตัวคนหมอท้วงว่าไงเลยเจ็บโชว์แล้วก็เอาหมอยังมาเป้าเนาะ แล้วก็ว่าเป็นน้ำพิษพีเข้าแล้วก็ ก็ตามประเพณีตามความเชื่อนะทุกคนก็เคยเฮ็ด แกถือก็ดีบางเทื่อกันนะ
เอาบางเทื่อก็ดีได้แต่กี้ได้เคยได้หีดคองได้
จะไปเบิ้งนี่ตัวนั้นนะ <laughs> เนาะเบิ้งได้ทุกคนผมมันไก่ครับเบิ้งบ่ได้นะ ฮะ
เข้ามา
ตวน
ได้บ่
ตวนให้เอาเรื่อง
ฮะ
ไปจริงมา
จะไปขาย
จะไปเบิ้งอยู่ฮัน
เจ้าห้ามจับนั่นแหละ
ได้เนาะไปเบิ้งเด้อ
ตามผู้เจ้าของผู้นี้เจ้าของ
ได้บ่จะไปเบิ้งฮันน่ะ เด้อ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 พอละไปเด้อผ่านนาเด้อ อันนี้โอ้เด้ทุกคนมีที่นี่จำตัวนี้เนาะบอลนี่เนาะ
นี่
นี่จำอยู่เทิงพี่เนาะ นี่ทุกคนบอลเต้งพิธีได้นี่นะเด้อเบิ่งเด้ออยู่ไหนนี่มีหยัง โอ้ก็มีข้าวเด้ทุกคนเด้นี่
แกงไก่
มีข้าวเผือก มีมากน้ำเต้าแล้วก็อาหารการกินกับใช้อยู่นะเครื่องชี้จำทุกคน มียอดกล้วยยอดอ้อย ตัวนี้มีหยังเขาเอิ้นนี่นะ ตัวนี้มีหยังอาเช่
คันแช่
อาเช่
คันแช่
คันแช่โอ้
คันแช่
โอ้
คันแช่ละทำนองอะไรพี่หมอ
เอาพี่ฮงกรีไป
อันนี้เป็น ชนเผ่ายังพออยู่นี่นะไอ้เจ้าเผ่ายัง
ตรี
เผ่าตรี
พาตรี
อันนี้เป็นเผ่าตรีนะทุกคนจะแตกต่างกับชนเผ่าตะโอยที่เราเคยไป ถ้าเป็นชนเผ่าตะโอยนี้เขาจำผีเข้าเขาจะจำอยู่ทางขึ้นฮัน เขาไปบอกคู่เฮือนบ่หรือว่าตีแตงตีกะล่ออะไรประกาศอะไรพายป้าก็มา ไปบอกเอา
ไปบอกคู่เฮือนแบบว่าเฮาอยู่บ้านนี่คันว่าเขาบ่ทัน
โอ้
เขาบอกบ่ทันแบบว่าเขา
เข้าไปช่วย
ไปบอกคู่เฮือนเนาะ
ทางข้าวทางยังช่วยกัน
ลักษณะเอาบอกบอลร่วมค่อยไปลายบ้านแถวเขตชนเผ่าแถวตะโอยนะเขาตีแตงได้ตีกะล่อกังคนมาร่วมแล้วบอก
แบบว่าบ้านเนื้อบ้านใต้ไปบอก
อันนี้ได้ขึ้นไปบอกเนาะ
ตีกระแรงมันเฮ็ดจื้อๆบ้านเฮ็ดตีกระแรงแท้น่ะ
บักขมาช่วยมีหยังเขา
ข้าวเหล้า
เราเงินเนาะ
มีเงินเงิน
เงิน
มีเงินช่วยเงินก็ได้
เป็นชนิดไก่ละไก่ช่วย
โอ้พวกใกล้ก็ใกล้เนาะ
ไก่แน่ เฮ็ดของเลยเฮา
ช่วยเหลือกันยามมีเวียกเนาะยามฮีดยามของอันนี้แหละทุกคน
ช่วยกันทุกอย่างเด้
ก็ช่วยเหลือเชิงกันและกันยามเพื่อนเจ้าคอยก็ช่วยเจ้าเจ้าช่วยคอยอยู่หั่นแหละ
นั่นน่ะ
<laughs> สังเกตบางเราในตัวคำมาช่วยทุกคน
คือเรานั่นแหละ ฮอดพี่ต้องกินน้ำกันสุดท้าย
บัดเวลาแต่งกินได้จะไผเฮ็ดกินอยู่ลุ่มนะ ไอ้น้องบ่หรือเคย
เอา บ่นะบ้านเดียวนี่นะลูกหลานนั่นแหละ
เอาลูกหลานมาแต่งกินเนาะ
เขาแบ่ง
แต่งกิน
เป็นกลุ่มเป็นหน่วยเลย
โอ้เอาเป็นหน่วย
เออเขาเฮ็ดเป็นหน่วยแบบว่า
โอ้
หน่วยหนึ่งหน่วยช่อง
หน่วยการจัดตั้งในบ้านน่ะ
เออ
โอ้เขาเป็นหน่วยในแต่งเนาะ
เขาเฮ็ดนั่นนะ
แต่งอยู่โคกินเป็นดองเป็นละปื้บคือกันหมดบ่
เออ ดองปึ๊บก็คือกันเขาแบ่งเป็นหน่วยเลย
โอ้เต็มหม้อ ต้มข้าวเปียกนี่แม่นบ่ โอ้เต็มหม้อนะคนหมดแล้วนะ
ข้าวเปียกข้าวโจ๊ก
โอ้ ว้าตัวคน ใส่ข้าวหลายเลย คักเลย หอมตัวเนาะหอมคักอะไรบ่
นี่
หอมผักไผเฮ็ดเจ้าบ่เฮ็ดน่ะ
บ่ละเรา
เจ้าก็เว้าได้เนาะภาษาเขาเว้าเป็นเนาะ อยู่ใช้บ้านเจ้าน่ะ
บ้านใดล่ะ
บ้านเจ้าอยู่ใช้
บ้านใด
บ้านเกิดเจ้าน่ะ
อยู่ หนองคายหมดแล้ว
อยู่ไทย โอ้เจ้ามาเมียอยู่นี่
เออ
จักปีเลย
ว่า10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปีเลย
เออ
เจ้าเว้าได้บ่ภาษาชนเผ่า
ฮะ
เจ้าเว้าได้บ่ภาษาบรูแถวนี้
ได้น้อยบ่ได้
ได้น้อยเนาะ
บ่ค่อยเว้าหรอกเว้าแต่ภาษาลาวเฮานี่ล่ะ
โอ้ แต่ว่าเว้าได้ ก็เห็นเจ้าเว้าเมื่อกี้ เป็นคนไทยเป็นคนมาชูเมียอยู่นี่นะ อยู่หนองคายเนาะ ตั้งเหินตั้งอย่างอยู่นี่ได้ลูกแล้วอยู่นี่ ลูกจะคนเลย
นั่นแหละ เครื่อง10เลย
แม่นได้ลูกเคยลูกไผ่แล้วบ่
ยัง
ยังเนาะ โอ้ นี่ละ มายังตัวบิดนะเฮ็ดอะไรจะหูจักกับเมียนะ
เฮ็ดเขื่อน
โอ้จะมาเฮ็ดเคลื่อนไฟฟ้านี่ เคลื่อนไฟฟ้าอยู่ตัดเฉลนนี่นะ โอ้มาเฮ็ดขึ้นเลยเห็นผู้ชายงามถึกใจเอาเลย <laughs> เลยก็อยู่เลยเนาะ
อยู่เลย อยู่เลย
ยังขี้เมื่ออยู่บ่ยังขี้เมื่ออยู่พุ่นอยู่บ่ยังสิพาเมียเมื่ออยู่บ่ คิดอยู่บ่ว่าจะพาเมียเมื่ออยู่ไทยพุ่น
เขาบ่อยากเมือ
เมียบ่จังเมื่อ จะเป็นแล้วเนาะอยู่ไสก็อยู่ <laughs> เมียพาอยู่ไสก็อยู่
อยู่ก็อยู่
เฮ็ดหน้าบ่อยู่พี่นะอยู่นะเฮ็ดอะไร
เฮ็ดหมู่บ้านเพิ่นเฮ็ดหยังก็เฮ็ดนำเพิ่นแหละ
โอ้เฮ็ดสวนนั่นแหละเนาะเฮ็ดกาแฟ
แต่บ้าน
ได้จากร้านไปนี่ขายกาแฟนะ
ฮะได้หยังกาแฟตัดเบิดแล้ว
กำลังแต่งทุกคน แต่งผ้า เอาคือเฮ็ดลายผ้าแทนนี่นะ บ่1 2 3 3ผ้า
ลายพา
ยอดรูปใช่ผ้าเดียวนี่เลยเฮ็ดลายผ้าเนาะ มีหยังตัวนี้นะ ข้าวต้มมันนี่นะเนาะ นี่ข้าวต้มทุกคน
มีกล้วย
มีกล้วยเขาตัดนะกล้วยต้มเนาะ โอ้กล้วยต้ม เรามาตัดปลาตัดผ่านใช่ไหม มีลาบ มีตอนลาบตอนแกง ใช่นี่ มียังตัวนี้นะ มียัง ข้าวเปียกตัวนี้นะโอ้มีลาบมีแกงมีต้มข้าวเปียก มีปิ้งแม่นบ่ มีปิ้งน้ำ คนกำลังแต่ง1 2 3 4 4ผ้าไรสิจำนี่ไร ให้สิเป็นผู้จำนี่นะ เจ้าของเฮือนบ่ โอ้เจ้าของเฮือนเพิ่นจำ กำลังแต่งผ้าสีจำ หลายคนช่วยกัน ผู้กับหูฮีตหูข้องอะไรทุกคนแต่งหากาย ช่วยกัน ครบบ่นับเบิ่ง 2 4 6 7 7 ปันนะเขานะก็ได้เขาใช่ไหม ปันเขา7ปัน พุ่นและบ่อนจำพุ่นและเทิงพุ่นและทุกคน จำโดย ในการจำของเขาเนี่ย จะสังเกตเห็นเขาว่าเขาใช้ชิ้นนะทุกคน ไม่ว่าจะไปชนเผ่าใดเพราะเขาไปแถวชนเผ่ามะกอกชนเผ่าตะโอยชนเผ่าตรีก็จะคือกันหมดนะ เวลาเขาจำเขาจะเอาชิ้นใช้บ่อนนั้น แต่ว่านี่ ใช้ชิ้นคือกันแต่ว่าจะแตกต่างเขาจะบ่ได้เน่งเชื่อเขามา ไม้ชันเขา เฮ็ดเป็นหัวงมมาอยู่หันนะทุกคน บังไว้ ใช้ไม้ทู่ข้างในนะ ใช้ไม้ทู่ให้ เฮ็ดคือแตงให้คนกินนี่นะเขาเฮ็ดนี่นะ โอ้ จำฮีตตัวเดียวกันแต่ว่าเวลาปฏิบัติมันก็จะแตกต่างกันไปหน่อยนึงนะทุกคน คือไปแถวชนเผ่าตะโอยชนเผ่ามะขอเขาไปเนี่ยเขาจะบ่ได้ใช้น้ำไม้ทูนี่ ลายผ้าคือกันเขาเฮ็ดลายถ้วยนะผ้าเดียวเขาแถวนั้นเขาเฮ็ดทุกคน กระโตกเดียวแต่ว่าใช้ลายถ้วย ตัวนี้ลายกระโตก แต่ว่าเขาแต่งนี้จะบ่ใช้ถ้วยนะตัวนี้นะ เห็น เขาใช้ตัวนี้เขาใช้ใบตอง เอาใบตองปูใช้กระโตกนี่ก็ใช้นี่เลยนะจะบ่ใช้ถ้วย แต่บ่ฮู้ว่าเขาใช้น้ำใช้เหล้าบ่อยู่นี่ ใช้เหล้าบ่อยู่นี่ใช้เหล้าบ่ มีเหล้าบ่อยู่นี่ใช้เหล้าบ่ได้ใช้บ่ โอ้ได้ใช้เหล้านำเนาะ ใช้เหล้าให้กินได้ แล้วบอกเอายังมีอยู่กระโตกรามาอีกยังบ่สมบูรณ์บ่ ตื้มอีก2ผ้า
เจ็ดเจ็ดกระโตกนั่นแหละ
โอ้ 1 2 3 4 5 6 7 7โตกเนาะ
เจ็ดกระโตก
อ๋อโต
นี่เขาแต่งเครื่องเจ็ดหมดมันยังก็เจ็ดหมด
โอ้เครื่องเจ็ด ไม่ยังก็เจ็ด
เจ็ดหมด แบบว่าเขาจำพีเนี่ยเขาแต่งเครื่องเจ็ดหมด
โอ้
เขาต้มก็เจ็ดมันยังก็เจ็ด
เวลาจะเขาจำเนี่ยเขาจะเห็นเขาแต่งเครื่องเจ็ดมันนะทุกคน
ก็ยั่วไม่ให้ลูกเต้าเนาะ ให้เต้าเนาะ
ไม่ถูกก็เจ็ดอันเขาก็เจ็ดบัน ข้าวต้มก็เจ็ด เจ็ดวิ่งข้าวต้มก็ กล้วยก็เจ็ดผานมีแต่แนวเจ็ดมันนะเครื่องเจ็ดหมดกระโตกเจ็ดผ้า ใช้กองอยู่ใช้กองบ่มีกองเอากระตุ้งมาตี
ก็ละที่เอาไหนเด้อตะกี้อันเอาไหนทางว่าจะว่า
เขาจะตีตัวนี้นะทุกคนเวลาเขาเฮ็ดที่เขาจำผีนี่
ว่าเอานั่นก็ ว่าไปหน่อย ไหน ไหนไหนเนี่ย เนี่ย เธอตั้งให้ไหน
ไหนแตกเลย โอ้แตกแล้วเชียงมุมุนแล้วเนาะ
บ่มีเครื่องตี
มันเตะมันแตก มันแตกแล้ว
อย่าแดงอย่าโบอย่าบ้านอย่ากา
บ่มีแนวตีนะกองก็ของนะก็เอามือตีเอา ธรรมดามันเขาเฮ็ดค้อนตีข้างในนะทุกคน กองก็บ่มีได้เอาไม้ นะทั้งจะพาเทินตั้งอ่ะ ในการจำของเขาเนี่ยจะแตกต่างกันกับเข้าไปหลายบอนนะทุกคน เขาจะจำพร้อมกันว่า3คนเลย นี่ เขาสังเกตดูว่านี่ผู้นี้ก็จำทุกคนนี่ ผู้นี้ก็จำนี่ ผู้นั้นก็จำพร้อมกันเลยนะ3คน จำพอไปพอลาวเลย ในการจำผีเข้าของเขาที่เขาไปหลายๆบอนแถวชนเผ่าโต้แถวชนเผ่ามังกรนะก็จะ ผีเข้าคืออันเขาห้องแต่ว่าเวลาจำนี่จะแตกต่างกันนะ แถวนั้นจะจำผู้เดียวเจ้าของเพื่อนจำได้แล้วอันนี้มีถึง3คนเลยจำพร้อมกันเลยนะทุกคน ຢູ່ໃນງານນີ້ຈະບໍ່ເห็ນຜູ້ຍິງເລີຍທຸกคน มีแต่ผู้ชายงานแบบนี้งานจำผีนี่ ถ้าว่าเป็นงานดองนี่จะมีผู้หญิงเด้